เปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะครับ ประจำวันพฤหัสนะครับที่ สิบ เมษายนนะครับ เริ่มที่ Initial Coverage นะครับ ตัว Global นะครับ โดย Global นะครับเป็น ศูนย์จำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ และวัสดุตกแต่งเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในงานก่อสร้างนะครับ ต่อเติมตกแต่งบ้านและสวนนะครับ รูปแบบ One Stop Shopping Home Center นะครับ โดยทาง Global นะครับ เผยว่า ปีนี้นะครับบริษัทตั้งเป้ารายได้โตนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านะครับ เนื่องจากการเติบโตจากการเปิดสาขาใหม่เป็นหลัก ที่ทางบริษัทจะเล็งขยายสาขาเพิ่มเติมอีก สิบสอง แห่งนะครับ โดยจะใช้เงินลงทุนรวมประมาณ สามพัน ล้าน ซึ่งจะมาจากการออกหุ้นกู้ การกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน และเงินทุนจากการดำเนินงาน โดยบริษัทวางแผน ห้า ปีนะครับ ตั้งเป้าจะขยายสาขาให้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบ สาขาทั่วประเทศ ทางฝ่ายคาดปีนี้นะครับ Global ยังสามารถสร้างอัตราการเติบโตของกำไรสุทธิได้ใกล้เคียงกับปีก่อนหน้านะครับ ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายจากการเปิดสาขาใหม่เพิ่มเติม สิบ สาขาที่ทางฝ่ายประเมินต่ำกว่าที่ทางบริษัทคาดไว้เล็กน้อยนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายจากการเปิดศูนย์กระจายสินค้าเฟสแรกที่จังหวัดอยุธยาด้วย แต่ยอดขายของสาขาใหม่ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นมากกว่านะครับ ส่งผลให้กำไรสุทธิปีนี้นะครับ คาดว่าจะเติบโตสูงถึง สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ โดยทางฝ่ายนะครับ คาดว่าจะมีกำไรในปีนี้นะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ล้านนะครับ กำไรต่อหุ้น สี่สิบ สตางค์นะครับ และคาดว่ามีเงินปันผลที่ ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ประเมินโดยใช้วิธี ดี ซี เอฟ นะครับ ได้ราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด ที่ สิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันแล้วนะครับ มี ส่วนลดอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงแนะนำถือนะครับสำหรับ Global ต่อที่กลุ่มธนาคารนะครับ การลดลงของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ ทั้งจากรายได้ค่าธรรมเนียมที่ลดลงจากการธุรกรรม ทั้งจากการทำธุรกรรมนะครับ รวมไปถึงรายได้ค่าธรรมเนียมจากธุรกิจหลักทรัพย์นะครับ และการหายไปของเงินปันผลที่หลายธนาคารเคยได้รับนะครับ จากกองทุนวายุภักษ์ ทำให้ทางฝ่ายคาดว่ากลุ่มธนาคารนะครับ จะมีกำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งนะครับ ที่ สี่หมื่นแปดพัน ล้านนะครับ ลดลงจากไตรมาสหนึ่งปีก่อนนะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเทียบไตรมาสสี่ปีห้าหกนะครับ คาดว่ากำไรสุทธิของกลุ่มนะครับ จะเพิ่มขึ้นได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากค่าใช้จ่ายปรับลดลงจากไตรมาสสี่มักจะเป็นไตรมาสที่กลุ่มธนาคารมีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในปี หลายหลายธนาคารมีการปรับลดเป้าสินเชื่อในปี ห้าเจ็ด ลงนะครับ เนื่องจากผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจนะครับ และการเมือง นอกจากนี้สินเชื่อในไตรมาสหนึ่งนะครับ ยังหดตัวลงด้วยนะครับ ในหลายธนาคาร แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับ ทั้งกลุ่มนะครับ ยังมีสินเชื่อเติบโตได้นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากสินเชื่อธนาคารขนาดใหญ่นะครับ ที่ยังเติบโตได้นะครับ ทางฝ่ายคาดว่าในไตรมาสหนึ่งนะครับ เอส ซี บี จะเป็นธนาคารที่มีกำไรสุทธิสูงที่สุดในกลุ่มนะครับ แต่ KBank จะเป็นธนาคารเดียวนะครับ ที่มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะครับ ในขณะที่เมื่อเปรียบเทียบ year on year ธนาคารอื่นจะมีผลประกอบการลดลงทั้งหมดนะครับ จากสินเชื่อที่หดตัวลงในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับและการปรับลดเป้าการปล่อยสินเชื่อในหลายธนาคารนะครับทำให้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการการปล่อยสินเชื่อของกลุ่มธนาคารลงด้วยนะครับ จากเดิมที่คาดไว้ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลงเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งผลประมาณการกำไรสุทธิของกลุ่มปรับลดลง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมที่คาดไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านนะครับลดเหลือ สองแสนแปดพัน ล้านนะครับ จากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อการเติบโตของสินเชื่อนะครับรวมไปถึงผลประกอบการของกลุ่มนะครับทำให้เติบโตไม่มากนัก เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับและราคาพื้นฐานของหลายธนาคาร เทียบกับราคาปัจจุบันมีส่วนต่างไม่มากนักนะครับ ฝ่ายจะปรับลดน้ำหนักการลงทุนของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับจากเดิมลงทุนมากกว่าปกติเป็นลงทุนปกตินะครับ และเราเลือก บี บี แอล นะครับเป็นหุ้น Top Pick แทน K-Bank นะครับ เนื่องจาก บี บี แอล มีความเชี่ยวชาญทางด้านสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่นะครับซึ่งทางฝ่ายมองว่าจะเป็นสินเชื่อหลักนะครับที่จะช่วยสินเชื่อ ของทั้งกลุ่มเติบโตนอกจากนี้จากสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล ที่สูงที่สุดในกลุ่มนะครับทำให้ บี บี แอล เป็นธนาคารที่สามารถรองรับความเสี่ยง ได้มากที่สุดของกลุ่มด้วยนะครับ ให้ราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด ของ บี บี แอล ไว้ที่ สองร้อยยี่สิบสาม บาทแล้วก็แนะนำซื้อนะครับ
เอคอนนะครับก็ ดูแล้วก็ยังเหนื่อยๆนะครับยัง ต้องไปหางานเอกชนมาเสริมงานรัฐนะครับสถานการณ์งานใหม่เนี่ยค่อนข้างซบเซานะครับโดยเฉพาะงานภาครัฐปัจจุบันเนี่ย มีโครงการที่ผ่านคอรอมอแล้วก็ดำเนินการประมูลได้ไม่กี่โครงการนะครับซึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยก็จะมีพวกงาน รถไฟฟ้าสีเขียวเข้มนะครับหมอชิดคูคตนะครับซึ่งจะแบ่งแบ่งสัญญาย่อยเป็นสี่สัญญาแต่ล่าสุดเนี่ย ตอนแรกว่าจะส่งราคาประมูลวันที่สิบเอ็ดเมษายนล่าสุดก็เลื่อนออกไปนะครับแต่คิดว่าอันนี้เนี่ยสุดท้ายเขาก็น่าจะมาเปิดประมูลนะครับอันที่สองคือรถไฟรางคู่นะครับ ประมาณหมื่นล้านนะครับคิดว่าจะตรวจคุณสมบัติผู้เข้าประมูลในวันที่สิบเมษายนนะครับจากนั้นเดือนพฤษภาจะมีการประกาศประกาศผู้ มีคุณสมบัติประมูลหรือว่า pre-qualification นะครับแล้วก็จะเริ่มดำเนินการประมูลลำดับต่อไปสุดท้ายเนี่ยคงจะเป็นโครงการขยายสนามบินสุวรรณภูมิเฟสสองนะครับประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น ล้าน เจ้าของโครงการคือ เอ โอ ที คาดว่าจะเปิดประมูลใน คิว สาม นะครับ แม้ว่าโครงการเหล่านี้จะเปิดประมูลได้แต่สุดท้ายถ้าจะได้ผู้ชนะแล้วเซ็นสัญญาเนี่ยต้องรอรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีใหม่อนุมัติอยู่ดีนะครับแต่คิดว่าคงไม่มีอุปสรรคอะไรมากเพราะว่าก็หวังไว้ว่าอย่างน้อยจะได้รัฐบาลใหม่ในการบริหารประเทศในครึ่งปีหลังนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละครับบริษัทก็พยายามหางานเอกชนมาช่วยนะครับซึ่งงานเอกชนเนี่ยในประเทศก็จะมุ่งไปที่งานอาคารสูงศูนย์การค้าซึ่งล่าสุดมีการเจรจาอยู่หลายรายซึ่งน่าจะได้รับงานส่วนนี้เข้ามาประมาณ สามถึงสี่ พันล้านส่วนโครงการเอกชนต่างประเทศก็หันไป ดูกับลูกค้าเก่าๆนะครับซึ่งตอนนี้มีขยายโรงงานต่างประเทศไปยังต่างประเทศด้านปิโตรเคมีสักหนึ่งโครงการประมาณ สองถึงสาม พันล้านนะครับรวมแล้วปีนี้เรื่องงานเซ็นใหม่คงจะต่ำกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับปีที่แล้ว สองหมื่นสี่พัน ปีนี้มองไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คิดว่าใน หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่จะส่งมอบงานได้ประมาณ สองพัน ล้านเมื่อรวมกับ backlog นะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่ ห้าหมื่นสองพัน จะรับรู้ปีนี้ สองหมื่นสองพัน เพราะฉะนั้นปีนี้รายได้น่าจะจบที่ สองหมื่นสี่พัน โต แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ margin ก็ยังไม่ลำบากอะไรนะครับสถานการณ์ margin ต้นปีเนี่ยราคาวัสดุก่อสร้างยังไม่ปรับเพิ่มขึ้นมาก แต่เราก็เชื่อว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยดูเศรษฐกิจโลกเริ่มขยายตัวอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเรามอง margin เนี่ยอาจจะอ่อนลงจากปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับเอ่อเรามองกำไรก่อนรายการพิเศษเติบโตต่ำนะครับแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรสุทธินี่จะลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยมีกำไรพิเศษจากการตีมูลค่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านในปีก่อนนะครับแม้ว่า backlog ล่าสุดเนี่ยจะรับรู้รายได้ไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่บริษัทก็ยังต้องลุ้นหางานใหม่นะครับเพื่อมาสร้าง growth ได้ปีนี้อย่างตามที่คาดนะครับบริษัทสเตคอนเนี่ยจุดบอดคือไม่มีธุรกิจรายได้จากธุรกิจอื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าในเรื่องของการ ซื้อขายในระดับ price per book เนี่ยการจะขึ้นไปเทรด price per book ในอดีตที่ สามจุดห้า เท่าอาจจะเป็นไปได้ยากในปีนี้เลยปรับลด target valuation ลง price per book เหลือ สาม เท่านะครับ ปรับคำแนะนำลงเป็นถือนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทหก หก สตางค์ สำหรับในตัว ข่าวสั้นนะครับก็เราจะมีตัวเหมราชนะครับ ก็เมื่อวานนี้เขาก็ ประกาศ ประกาศยอดขายที่ดิน คิว หนึ่ง นะครับซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไร่เทียบกับเป้า หนึ่งพันหกร้อย ก็เหลือเยอะละครับเพราะว่าการเมืองไม่นิ่งแม้ว่าบอร์ด บี โอ ไอ จะได้แล้วนะครับแต่ว่านักลงทุนหรือว่าลูกค้าของเขายังกังวลเรื่องการเมืองก็ต้องไปรอฟื้นในครึ่งหลังนะครับขณะที่ธุรกิจโรงงานคลังสินค้าให้เช่าเพิ่มขึ้นน้อยมากนะครับแล้วก็บริษัท ชี้แจงว่ายอดโอนที่ดิน คิว หนึ่ง จะเข้าเยอะนะครับแปดร้อยเก้าไร่หรือว่า สองพัน กว่าล้านอันนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเขาเอายอดโอนจาก backlog ที่ยกมาปีก่อนมาเข้าใน คิว หนึ่ง เกือบหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็น คิว หนึ่ง อาจจะเป็นช่วงกำไรที่สูงที่สุดของปีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ประมาณการเนี่ยยังมองกำไรก่อนรายการพิเศษเติบโต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยยอดขาย คิว หนึ่ง เอ่อ ยอดขายที่ดิน คิว หนึ่ง ที่ต่ำมากเนี่ยโอกาสที่จะหลุดเป้าก็มีอยู่นะครับ จะต้องไปตามรอดูนะครับ ในส่วนของ เอ่อ ราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้ซื้อขายเกินราคาพื้นฐานนะครับ เอ่อ เราจึงคงคำแนะนำถือราคาพื้นฐาน สามจุดสองศูนย์ บาท คือราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เอ่อ ดูแล้วถ้าขึ้นต่อน่าจะเป็นจังหวะที่จะขายออก เอ่อ มากกว่านะครับ ในส่วนของ ซี พี เอ็น นะครับ ก็กำไรจากการขายศูนย์เชียงใหม่ที่เราคาดหมายว่าจะเป็นการบุ๊กกำไรก้อนใหญ่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมีการทยอยรับรู้ตามอายุสินทรัพย์ซึ่งประมาณ สามสิบ ปีนะครับ ก็คือแทนที่จะบุ๊กกำไรก้อนใหญ่ก็จะเป็นก้อนเล็กๆแล้วล่ะนะครับ อันนี้เนี่ยทางบริษัทอยู่ระหว่างตรวจ เอ่อ อยู่กับเจรจาระหว่างผู้ตรวจสอบบัญชีอยู่นะครับ คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะทราบผลชัดเจนว่าจะบุ๊กก้อนเดียวหรือทยอยตัดนะครับ เอ่อ วิธีการรับรู้กำไรนี้ไม่มีผลต่อการประเมินมูลค่า เพราะว่าเราใช้ส่วนลดกระแสเงินสดนะครับ แต่ว่าในเรื่องของปัจจัยอันนี้เนี่ยอาจจะทำให้ เอ่อ เป็นไม่เป็นไปตามที่ตลาดคาดหวังนะครับ อาจจะส่งผลลบต่อราคาหุ้นในระยะสั้นนะครับ คำแนะนำยังทยอยซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาท
ตัวลานานะคะ ก็วันก่อนมีได้พูดคร่าวๆไปแล้วนะคะ ในเรื่องตัวผลประกอบการของปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะ ก็หลักๆก็คือมาจากธุรกิจของตัวเอทานอลที่มีการจำหน่ายที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามีการเพิ่มโรงงานเป็นโรงโรงที่สองนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ได้ได้รับในสิทธิ์ บี โอ ไอ เนี่ยโรงหนึ่งโรงที่หนึ่งหมดแล้วนะคะ ตอนนี้โรงที่สองได้รับในสิทธิ์ บี โอ ไอ ก็คาดว่าจะมาเดินเครื่องในโรงที่สองเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำสินค้าผลิตตัวเอทานอลเนี่ย เอ่อ วัตถุดิบคือโมลาสเนี่ยเขาก็มีการล็อกราคาโมลาสเอาไว้แล้ว คือมีการซื้อซื้อจากบริษัทน้ำ น้ำตาลเนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใน ในบางส่วนที่จะใช้ทำได้ผลิตเอทานอลได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะ ที่ราคา สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาทต่อตัน ซึ่งปัจจุบันโมลาสก็ปรับขึ้นมาเป็นประมาณ ห้าพัน บาทต่อตันนะ ตรงนี้ก็ถือว่าจะมีต้นทุนที่ถูกกว่าคู่แข่งรายอื่นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวโรงงานของเขาเองเขาก็จะเริ่มผลิตก๊าซชีวภาพ ตรงนั้นก็จะช่วยลดค่าไฟให้ได้ประมาณเดือนหก หกละ เดือนละ หก ล้านบาท ตรงนี้ก็จะเป็นต้นทุนที่ทำให้ margin ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของตัวถ่านหินเนี่ยเราก็ยังมีมุมมองไม่ค่อยดีนักทางทางผู้บริหารก็เอ่อมองมุมมองในเรื่องของราคาเนี่ยแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นคงเป็นไปได้ยากนะคะเพราะว่าในเรื่องของ over supply นี่ยังมีอยู่นะคะแล้วก็ความต้องการใช้ถ่านหินในตลาดโลกเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะคะ ในส่วนจีนเองเนี่ยก็มีแนวโน้มของการใช้ก็เพิ่มมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงถ้าเทียบกับปีอื่นนะคะและในประเทศจีนเองก็มีการปรับราคาถ่านหินลงมาดังนั้นการที่จะนำ ผู้นำเข้าถ่านหินเข้าไปขายในจีนเนี่ยก็ต้องมีการปรับลดลงด้วยเช่นกันนะคะเพื่อที่จะแข่งขันได้กับถ่านหินในประเทศก็ทำให้ราคาในตลาดโลกมีแนวโน้มที่ไม่ดีมากนักนะคะในเรื่องตัวนี้ก็เลยมองว่าปีนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเอทานอลเป็นตัวนำของผลประกอบการให้กับลานาที่จะ growth ขึ้นมาได้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นข่าวดีในเรื่องของตัวหุ้นใหม่ของเขาก็คือหุ้นบริษัทลูกของเขาเนี่ยชื่อ Thai Agro Energy นะคะหรือตัวย่อคือ ที เอ อี เนี่ยก็เตรียมที่จะขายหุ้น ไอ พี โอ ใหม่นะคะโดยที่ขายหุ้นประมาณสองร้อยล้านหุ้นนะคะเพิ่มทุนจากแปดร้อยล้านหุ้นมาเป็น หนึ่งพัน ล้านหุ้นแล้วก็ตัวลานาเองเนี่ยปัจจุบันถืออยู่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะลดสัดส่วนการถือหุ้นเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตรงนั้นเขาก็จะเอ่อเอาหุ้นบางส่วนเนี่ยออกมาขายประมาณเก้าสิบหกล้านหุ้น ถ้าเทียบเก้าสิบหกล้านหุ้นกับหุ้นของลานาปัจจุบันเนี่ยเป็น ratio ก็น่าจะเป็นผู้ถือหุ้นของตัวลานาประมาณ ห้าจุดสี่ห้า หุ้นเนี่ยได้หนึ่งหุ้นของ ที เอ เอฟ นะคะหรือหุ้นของ Thai Agro ส่วนราคา ไอ พี โอ กับระยะเวลาการจองยังไม่ได้มีการกำหนดนะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็น upside ที่ ให้กับผู้ถือหุ้นที่จะได้สิทธิ์ตรงนี้อีกอันนึงก็คือในเรื่องของ dividend นะคะโดยปกติบริษัทที่มีการขายหุ้นขายหุ้นของเขาออกมาเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการได้ส่วนกำไรจากส่วนต่างเข้ามานะคะกำไรจากการขายอันนี้ออกมาแต่ก็ไม่มีการตามเงื่อนไขทางบัญชีจะไม่มีการ book เข้าไปใน พี แอนด์ แอล แล้วก็จะโชว์เข้าไปอยู่ใน Equity แทนแล้วก็จะมีการจ่ายเงินปันผลจาก กำไรส่วนพิเศษอันนี้ออกมานะคะแต่ก็ยังไม่ทราบในสัดส่วนว่าจะจ่ายในสัดส่วนเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็มีการเตรียมที่จะลงทุนในธุรกิจอื่นด้วยเช่นในธุรกิจที่จะขยายธุรกิจของเขาด้วยเช่นกันนะคะแต่ก็ยังมองเป็น upside ว่ามี capital gain ส่วนหนึ่งแล้วก็มีเงินปันผลพิเศษที่จะเพิ่มเข้ามานะคะตรงนี้ราคาตรงนี้ปัจจุบันที่ สิบสองบาทห้าสิบ แนะนำทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐาน สิบสามบาทเจ็ดสิบ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ